สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทานที่ร้านยุ้ยต้มยำตำแซ่บนะคะ อยู่ที่ถนนบางพลีตำจังหวัดสมุทรปราการค่ะ มาถึงนะคะ เราก็ต้องสั่งเมนูนี้เลยขนมจีบที่ขึ้นชื่อนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ จะบอกว่าเป็นขนมจีบที่อร่อยที่สุดที่เคยทานมาเลย ตัวแป้งนะคะ บางมากๆเลยค่ะ ไส้หนานุ่มนะคะ กัดไปฟินละมุนมากๆเลยค่ะ เด้งดึงสะใจมาก น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะคะ ไม่ได้ฉุนเหมือนจิ๊กโชว์ทั่วไปเมนูอาหารที่ร้านเขาก็มีเยอะมากๆเลย อันนี้เราสั่งเป็นผัดฟักแม้วกับหมูผัดกะปิค่ะ กลิ่นนี้หอมฉุยมาแต่ไกลเลย
ทาน
คู่กับข้าวสวยร้อนๆฟินสุดๆ
อืม อร่อยมากรสชาติดีมากรสชาติแบบ อืม
สำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นปลาหมึกไข่ทอดน้ำปลานะคะ เป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ปลาหมึกนะคะ ตัวอวบอ้วนไข่เต็มพุงแบบนี้เลย สดปลาหมึกสดแป้งบางกรอบนะคะ แล้วก็รสชาติดีมากเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นหมี่กระเฉดกุ้งตัวใหญ่มากเลย ต่อไปนะคะ เป็นเมนูของหวานกันบ้าง เราสั่งข้าวเหนียวมะม่วงกับถั่วดำแกงบวช
อืม
เป็นถั่วดำแกงบวชที่อร่อยมากๆเลย
อร่อยมาก อร่อยเลยอ่ะ ชอบมาก เออทุกอย่างเลย
เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่เราใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากๆเลยค่ะ มาดูข้าวเหนียวมะม่วงกันบ้างนะคะ คำแรกก็โดนตกไปเลยค่ะ
มะม่วงหวานมาก
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ยกนิ้วให้ความอร่อยเลย